โอ้เลขคือสิได้ปีนป่ายพร้าวเด้อ
อืม <laughs> เลขอยู่บนอยู่ต่ำมากสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะมื้อนี้พาคุณผู้ชมมา ติดตามเอาเลขนำ
เซียนน้อยหลักสิบ
เซียนน้อยหลักสิบค่ะ
หลังแตก 43 ล่าง
งวดที่แล้วเพิ่น เข้า43ล่าง ก็เลยได้ข่าวเพิ่นค่ะ จินตนาก็เลยนำมาฮอดบ้านพอดี มาพ้อเพิ่นพอดีค่ะ บุญดี บุญพ้อกันเลยล่ะค่ะ
อ่า
บุญวาสนา
ถือว่างวดนี้ต้องเข้าอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่ามาเจอโดยบังเอิญ
อืม
จินตนามาหาซอเขียว แต่บังเอิญมาพ้ออีกค่ะเซียนน้อยหลักสิบเนาะ
เซียน อ่า
ค่ะ ก็เลยเห็นตัวเลขเพิ่นมาที่นี่จะสัมผัสเอาตัวเป็นๆเลยค่ะ พี่น้อง ว่าตัวเลขเพิ่นได้มาแบบใดที่มาฝากพี่ฝากน้องค่ะ
เฮียนน้องบ่
เอาค่ะ คุณผู้ชม
เฮ็ดจั่งซั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงค่ะ งวดที่แล้ว
โอ้ก็
เข้าเต็มๆค่ะ
เข้าอยู่ว่างหันเข้าอยู่
เข้ามาเรื่อยๆบ่ค่ะที่นี่เลข
เอาว่างหันเข้า เข้าหยังล่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างพู้นเดะ
เขา 43 แม่นเขาทั้งบนทั้งล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าบ่กลับ
เออ
59บ่กลับ
เออเออ
มั่นใจว่าบ่กลับ
อืม
คิดว่าเลขมันต้องมาหลัก เพราะว่าหลักเขาว่าในเซียนเขาว่า เขาตั้งในว่าเซียนน้อยหลักสิบ
ค่ะ
ก็เลยว่าบางหัน4อยู่หลักสิบ
อืม
5ก็อยู่หลักสิบ
ค่ะ
ต้องเป็น59 มันเป็น95ซะก็บ่ว่ากันเนาะ
อืม ค่ะ
มันมาอยู่
เพราะทุกคนก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ
กับเจ้าของมันก็จั่งใดล่ะ
หน่วยเว้ย
มั่นใจโพด
หน่วย
ค่ะ ซื้อเลขบ่กลับ มั่นใจ
แต่ว่า43นี่เข้า
ค่ะ
เลข8ตัว
โอ้เพราะว่าคนเห็นตัวเลขจั่งใดคนก็ต้องกลับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิ
เพราะว่าเราก็บ่รู้มันจะออกตัวใด
แม่น
ค่ะ
บางคนก็โอ๊ยเพิ่นบ่กลับเรากลับก็ได้ตั่วแม่นบ่
แม่นค่ะ
อันนี้เราก็
เราก็ให้มาถูกอยู่เนาะ
ส่วนมากมันอยากเฮ็ดหลายหลายงวดแล้ว
อืม ค่ะ
โดยความประมาท
อืม แล้ว อั่น เฮ็ดเลขได้นี่เข้าติดๆกันบ่ค่ะ หรือว่าปีหนึ่งมีหลุดบ่ค่ะ
เอามันก็มีหลุดเป็นบางครั้ง
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยมันฝันทั้งฝันประกอบพร้อมเนาะ
อ๋อ ค่ะ
งวดนี้ก็ฝันนี่งวดที่ผ่านมาฝันเห็นนั่นช้างเขามาหาสองตัว
อืม ค่ะ แต่ก็มีส่วนเนาะ
ไล่ออกแล้วก็แล่นเข้ามาไล่แล้วก็แล่นเข้ามา
อ๋อ
โอ้คันมันเจ้าของ คิดไปจังหนึ่งคือสิ เพิ่มก็สิได้เพิ่มอยู่ก็บ่จักก็เลยเอาตามเอา
ไล่หนีก็บ่หนีว่าติ
ไล่หนีบ่หนีมันแว่เข้ามา
เลขเข้าพอแรงแล้ว
เลขเข้า
ค่ะ แล้วคิดบ่ล่ะคะว่าเลขสิเข้าเห็นช้างมาแบบนั้น <chuckles>
คิดว่ามันอีกอย่างหนึ่งคือสิเป็น92บ่มันสร้างสองตัวนะ
อาค่ะ
ไล่แล้วเพิ่นแล่นขึ้นมา
อา
โอ้
ถือว่าฝันดีเนาะค่ะ
ก็
เป็นสัญญาณที่ดี
ฝันดีอยู่มันเป็นสัตว์ใหญ่เนาะ
จ้ะ บัดที่นี้มีความมั่นใจครับหลายปานใดค่ะงวดนี้ที่นี่สิฝันดีนำบ่
คิดว่า 100% อยู่100%อยู่
100%อยู่
100%
นี่ล่ะ FC สิได้เอาไปฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ทุกคนค่ะ ที่เขามาเบิ่งในช่อง ติดตามเซียนเพิ่นไว้เด้อค่ะ ติดตามช่องจินตนาไว้ เพราะว่าเซียนน้อยเพิ่นก็ให้มาเมื่อกี้เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับผู้กลับเนาะค่ะ
เข้าบนเข้าล่าง
เอาแล้วที่นี่งวดนี้ก็เสียวฝันประกอบคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
รออีกรอบ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่ามันก็มีฝันไปนำ
อ๋อมีโค้งสุดท้ายนำ ค่ะ เพราะว่าเราต้องได้
ลางเที่ยอาจว่ามันสิเข้าได้
ค่ะ อันนี้คือ
มาแบบใดของเลขของเรา
หยิบจับไว้ก่อนเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้าให้เป็นแนวทางไว้คือว่า คือ หลัก0กับหลัก6เป็นหลัก 10 0กับ 6เป็นหลัก10
0กับ 6โอ้6 มาอีกแล้ว เข้าทางเฮาละบาดนี้6มาแล้ว ก็คือหลักสิบบ่ค่ะหลักสิบบ่หลุดจักเทื่อแม่นบ่ค่ะหลักสิบนี่
ก็
จนได้ฉายาเซียนน้อยหลักสิบ
<laughs>
<laughs>
ห้วยช่วงหนึ่งเพิ่นก็มาหาโอ้บ่มาหาหรอกเขาเจ้าก็มาหาแหน่ก็เป็นบางส่วนแต่ว่าโทรนี่โทรเข้าอีหลีจนว่า บ่มีเวลาสิเฮ็ด
ค่ะ
แนวอื่น
ค่ะ ทำ
มาจากไกลเดะกรุงเทพก็โทรมาภาคใต้ก็มา
ที่เขาเจ้าได้เบิ่งแล้วน่ะบ่คะ
ฮะ
ที่เขาเจ้าได้เบิ่งเลขเราแล้ว
ช่วงนั้นมันเข้าดี
ค่ะ
ช่วงนั้นมีถ้าว่าเกือบทุกจังหวัดที่โทรเข้ามา
อืม ค่ะ
มื้อแล้วก็แม่อยู่ไสน้ออยู่พุ่นล่ะอยู่ศรีสะเกษ อยู่บุรีรัมย์แม่อยู่
อืม
ว่ามันทุกจังหวัด
ค่ะ แนวก็คนมักเล่นอยู่เนาะ
ทั้งก็หนองคายบึงกาฬ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆก็มีอยู่ในอุดรนี่ก็มีที่โทรเข้ามาโอ้
<laughs> ค่ะ <laughs> ให้เบอร์โทรไปนี่โทรสนั่นหวั่นไหวเลยสายไหม้เลย
โอ้
จนบ่มีเวลานั่งพักนั่งเฮ็ด
บ่มีเวลาแต่ผมก็ไปเลาะบ้านเนาะคนมักเที่ยว
ค่ะ ค่ะ สิล่ะค่อยม่วน คนม่วนคนมีความสุขนั่นคือก็ให้ความสุขผู้อื่นได้
อืม
ให้ตัวเลขได้มาได้เนาะได้ตัวเลขเข้า
อืม
ให้พี่ให้น้องเราแบ่งปันค่ะ บัดนี้ส่วนมากเข้าบนรึล่างค่ะ
มันจะเป็นล่างแหม
เขาเลขล่างติ
ตามเฮ็ดมานี่เพิ่นเข้าล่าง
อ๋อ เขาเลขล่าง คุณผู้ชมเขาเลขล่างเด้อค่ะเน้นๆ
ตั้ง 83 จังซี้เห็นบ่83นี่พอดีชวดชวดชุดออก83นี่
ค่ะ
ฝันก็เข้ากันเป๊ะเลย
อืม
พอดีได้เลขปั๊บฝันว่าได้ผูกควายไป3ตัว
ค่ะ แบบบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่ค่ะ
เอาช่วงนั้นก็ไปกลับอยู่ช่วงนั้น
อืม
แต่ว่าหมู่อั่น เพิ่นโทรเข้ามาหาผูกไว้ดีบ่ล่ะควายน่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นถามความฝันนะผูกไว้ดีแล้วบ่หลุดหรอกว่าซั่น
ค่ะ อืม
มาก็แม่น83โลด
อืม แล้วงวดนี้ทันได้ฝันไปค่ะบาดนี้
วันนี้บ่ทันได้ฝันอยู่
ต้องได้มาหาอีกรอบหนึ่ง
บ่ทันได้ฝัน
ค่ะ ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายเด้อคุณผู้ชม เพราะว่า พ่อเราก็มี ให้ไปเป็นน้ำจิ้มก่อน แล้วจั่งค่อยสิ รอเบิ่งฝันประกอบนำค่ะ เพราะว่าถ้าฝันมาได้อีหลีพี่น้องจั่งค่อยฟันหนักๆโลดเนาะ
ประกอบ
เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดแหละ แต่ว่าก็ส่วนมากก็บ่ค่อยหลุด ก็เข้ามาตลอด จนได้ฉายาเนาะ
ค่ะ
เซียนหลักสิบ
เซียนน้อย
หลักสิบนี่บ่แม่นหลักกิโลเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เลขหลักค่ะพี่น้องหลักสิบ เป็นเลขหลักสิบหน่วยนี่หาจับ แล้วแต่ผู้มักเนาะคันผู้นั่นก็แต่ว่าก็คือพ่อก็จับให้มาตรงๆโลดเนาะบ่ได้กลับยาก งวดนี้หนักแน่นตัวใดค่ะงวดนี้
บ่คันได้นั่นดอกเพราะว่ามันเป็น
แต่ว่าให้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
มันเป็นเลขสูตรของมันเป็นเลขสูตร
อืมเอาค่ะพ่อจับ
ถ้าช่วง
ตัวเลขให้เบิ่ง
มันออก02เนาะ
ค่ะ
เก่งเลข02
อืม
แม่ไปซื้อลอตเตอรี่แม่ได้02ลูกได้20
อืมแต่คนละใบมา
ในคนละใบมาสุดท้ายมันแม่เพิ่นผู้ถือ
<laughs>
เอา02แล้วจะไปเอา20แล้วมันบ่บอกเพราะว่าเก่งกับ
ค่ะก็ต้องกลับนำเนาะ ค่ะตัวเลขค่ะคุณผู้ชมกลับนำเด้อค่ะตัวนี้เป็นเอาไว้เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งในช่วงต่องวดก่อน
เพิ่นก็ได้
เพราะว่ายังต้นงวดอยู่ค่ะแล้วจะมีโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม มีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจินตนาจะมาหาพ่อเราอีกที่หนึ่ง ส่งตัวเลขค่ะ
คือสองตัวเนี่ยมันเป็นเลขล่างในส่วนมาก
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวยังมันเป็นเลขเข้าคือเก่งคือกันแต่ว่า
อืม
ส่วนมากสองตัวนี่เป็นเลขล่าง
ค่ะสองตัวเป็นเลขล่าง
แต่ว่าเราก็ บนล่างไว้ก็ดีคือกันคือ
ค่ะ
จังผมเฮ็ดว่าหั่นมันก็พลาดไปเนาะเอาแต่59 95บ่เอา
อืม แต่ว่าผู้อื่นก็อาจจะกลับอยู่เนาะค่ะคือให้ไปแล้วก็ต้องกลับอยู่แล้วล่ะตัวเลขบ่หลายคู่ค่ะพี่น้องมีกันแค่
ผู้อื่นอาจเพิ่นสิ ผู้อื่น 8
7 7 8คู่มี8คู่ค่ะ อันนี้7 เองไม่ใช่เหรอ
ชุดละ4 ตัว
8กับคู่บนเอา 6กับ 8
ชุดละ 4 คู่ 4คู่
ค่ะ มี8 คู่
คือเป็นส่วนมากมันสิเข้าล่างนะ
7 คู่นะ
ค่ะ แต่ว่ายังบ่เน้นเด้อค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ยังบ่เน้นเทื่อกะว่าโค้งสุดท้ายยังค่อยจะเน้นเนาะ แต่ว่า6มาแน่นอนล่ะแม่นบ่ค่ะ ดู0กับ6ค่ะคุณผู้ชม
งวดบางหันยิงเขา 4เนาะ 4มาหลัก10มันก็เป็น43 งวดบางหัน
หลักล่าง อืม โอ
งวด้นี้
ถือว่าแม่น
ยิงให้6 6รองหยังล่ะ
6งวดที่แล้ว6
งวด
0รอง
รอง
ที่แล้วเหรออ๋อ
6
อยากดู DNA งวดที่แล้วเหรอ มีไหม
เดี๋ยวเบิ่งของงวดที่แรกค่ะที่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ใส่เนาะเสี้ยนหน่อย นี่ดิ นี่ DNA ค่ะ
งวดที่แล้ว
ค่ะ
โอ้43ตรงๆเลย
ค่ะ
นี่คือให้4บ่งวดแล้ว
อ๋อค่ะ
งวดผ่านมาให้4ให้4 กับ 8มาเข้า4
ค่ะเลขหลักคือ4กับ8 เข้า 4 4 3 ตรงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคือเข้าล่างนะคะ
เด่น 4 ด้วยนะ
เข้าเลขล่างก็ถือว่าแม่นคักอยู่เนาะ หลัก 10 แม่นอยู่
มันดัง
ได้อยู่ โอเค อันนี้ของงวดที่แล้วเด้อค่ะคุณผู้ชมเข้าเต็มๆ43เลยก็มีเลข8คู่คือกันเนาะ ให้แค่ละเสื้อ8คู่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนน้อยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ให้ได้ไปเบิ่งหยิบจับสลากกินแบ่งเนาะค่ะ ไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่นกะเข้ามาตลอดอยู่ ก็เลยอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องนำค่ะ แล้วก็ตัวเลขยังบ่ทันได้ฮอดโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายจะมีอีกที่หนึ่งค่ะ ให้รอพ่อเลาฝันก่อนเนาะค่ะเนาะ คันพ่อฝันประกอบก็สิจั่งค่อยฟันอีกทีหนึ่งค่ะ
คือฝันงวดบางที่ว่าพลาด59แม่นบ่
ค่ะ
มันเป็นเลขฝันตัวนั้น
อืม 59 นะ
เลขฝัน ฝันว่าเห็นควาย ควายนี่ฝันส่วนมากคนสิตีเป็น4 ส่วนมากสิตีเป็น5แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เจ้าของตีเป็นน้ำ5
อืม คือว่าจั่งซั้นค่ะ
ตีเป็นน้ำ 5 ตลอดเลย
ควายเป็นห้า
เป็น 5แล้วก็เป็น3มาจั่งซี้คันเห็นควายแล้วต้องเป็น3กับ5ประกอบกันมาโลด
อืม อ๋อ
คันไปคั่วกับเก้าแฮ่งสิคักเนาะหั่นเนาะอันนี้มันคั่วกับ8คั่วเป็น83
โอ้ งวดเมื่อกี้นี่เนาะ
59
ค่ะ
เพราะว่า มันหลังอ่ะ
อืม
มันประมาทก็เลยตี
ค่ะ
บ่กลับ
<chuckles> โอ้ยเสียดายเนาะ
คันฝันเห็นควายเป็น 5เลย
คันมีผู้นั่งเว้านำกันค่ะ
ตีออกช่วยกันแม่นผู้นี้ก็
ค่อยค่ะ แม่น ได้พอเราได้ ขยายความเนาะ
มีแนวความคิดมาแบบผสมประสานกัน
ค่ะ
ข้อยเป็นตัวนี้
เออ
ข้อยเป็นตัวนี้เอามาใส่กันแล้วมังรู้แม่นบ่
<chuckles> ค่ะแม่น
อันนี้ผมก็ใส่รถแล้วตัว59รถบ่กลับรถ
<chuckles> ค่ะ
อีกนี่เลข59คือเป็นเลขความฝัน
แต่คิดว่าต้องมีคนกลับเนาะ เพราะว่าซื้อเลขจั่งใดก็ต้องกลับอยู่แล้ว
ถ้าว่าเลขตัวนี้นี่เห็นบ่
ค่ะ
เลขตัวนี้มันเป็นตัวเก่ง
ค่ะ
ตัว4นี่4กับ8เป็นเก่ง
อืม ค่ะ
มาฝันมาประกอบว่าฝันเห็นควายก็เว้าให้
อืมันก็เลยมาเหมือนกับมาปรับให้เราว่าเป็นตัวนี้เด้อ
ต่อเขียวฟังอยู่
อา ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมรอพ่อเลาฝันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าฝันแล้วก็จั่งค่อยมาเคลียร์โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ